พามาแอบส่องซันคอนัวตอนกลางคืนค่ะ มาดูน้องนอนนะคะ โอ้เสียงร้อนมาก ไหนอะ เปิดแฟลชสิคะ ฟ้า ตะเอ๋นอนแล้วเหรอคะ นอนแล้วเหรอคะ ฮะ ตกใจเลย อะไรอยู่ดีๆมาส่องแสงไฟใส่เนี่ย <laughs> เฮ้ยทำอะไรกันคะกลางคืนน่ะ กำลังนอนสินุช ไม่จ๋าไม่จ๋าอุ้ย อุ้ย อุ้ย น่ารักจังเลย <laughs> เอ็กท่าเอ็กท่า นอนแล้วเหรอ เฮ้ย นอนก็เป็น เงียบกลางคืนเงียบมาก เหมือนเป็นนกใบ ไปปิดปิดแบบร้อนๆ เออ